มาแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มแล้วค่ะ หลังจากที่ jet lag มาประมาณเออเกือบ สามสี่ วัน วันนี้ก็จะพาขึ้นรถไฟแล้วก็พาไปเที่ยว Down Town โดยที่ ไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้ดูอะไรมาเลย ก็ไม่เคยนั่งรถไฟที่นี่ ลองเดินทางดูว่าจะไปได้ไหมจะหลงไหม แต่ว่าแดดที่นี่แรงมากๆ คือเต้มาเที่ยวในหน้าร้อนของที่ชิคาโก้เนาะ อากาศก็เหมือนไทย การแต่งตัวเราก็สามารถแต่งได้แบบเออเหมือนชุดที่อยู่เมืองไทยเลย แต่มันก็ทำให้เราหอบเสื้อผ้าแบบ สามสิบ วัน สามสิบ ชุดได้นะทุกคน เพราะปกติเที่ยวหน้าหนาวอะหอบเสื้อกันหนาวตัวหนึ่งก็คือหนักแล้ว นี่ไงถึงแล้วค่ะ เข้าตรงไหนวะเนี่ย เอ้า เขาเข้าตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ปะเนี่ย แล้วถึงแล้ว อ๋อ เขาดูแลดีมาก
It won't get changed back. Yes, zip code.
กว่าจะคุยกับเขารู้เรื่อง ก็ใช้เป็น credit card นะคะในการซื้อ เราก็บอกเขาว่าเราแบบ first time ที่นี่นะ นี่ก็ได้เป็น ticket มาแล้วนะคะ ทั้งหมด ห้า เหรียญ คือเต้ไม่เคยมาแล้วเต้ก็ไม่ได้ดูอะไรมาเลยอ่าลุคิมโบ
Downtown.
Downtown
Loop.
โอเค thank you.
Mm-hmm. Where you want to get off at?
I don't know อ่ะ เขาก็จะพาเรามาแล้ว นี่นี่นี่เป็นแผนที่ อ๋อ เขาบอกว่าถ้า Down Town ให้ลงวอชิงตันนี่วาบิสเนี่ย ภาษาอังกฤษก็ฉันก็ไม่ได้งูปลาปลาโอเค ใส่แมสก่อน ใส่แมสแล้ว เขาบอกให้เราใส่แมสแล้วก็ โอเค เริ่มละ ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องเลยเขาพาไปเลยนะ ดีดี Enter
Go through. Go through.
คือดูแล้วเหรอ Thank you, thank you very much, thank you. อ่ะ มั่วแล้วกู กว่าฉันจะซื้อบัตรได้คือนานมาก กว่าจะแบบโอ้โหคุยรู้เรื่องนี่คือโอ้งงไปอีก ใครคิดว่าเต้เก่งภาษาอังกฤษแล้วเต้เที่ยวต่างประเทศอะไม่เลยนะ ไม่รู้เรื่องเลย เอาจริงๆพูดกับเขาก็ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าก็พอจะแบบมั่วๆได้ เพราะว่าต่างชาติเหมือนเขาก็ไม่ได้แบบว่าเราไม่รู้เรื่องไงเขาก็พยายามจะสื่อให้เราเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ยังไงเราก็เดินทางได้อะถึงแม้จะพูดคนละภาษาอะอาจจะใช้เวลาเออมากกว่าคนอื่นนิดนึง รถขึ้นรถขึ้นรถแล้ว ใกล้จะถึงสถานีที่เต้แบบ จะลงแล้วไปลองดูว่าวันนี้จะเป็นวันวันเดย์ที่หรือวันอาทิตย์ของเต้กันแน่
Doors closing.
ออกมาแล้วยังไงต่อ บัส ถามใครดีมั่วไงเนี่ยฟังมองมั่วไงสรุปก็มานั่งเหมือนเดิม เขาให้นั่งไปอีกแปดสถานี สรุปก็ผิดอยู่ดี อ่าลงมาจากสถานีรถไฟนะคะก็จะเจอ ตรงนี้เลยอ้าว ทำไมอยู่ดีไฟมันไม่ติดล่ะ ต้องรอแป๊บนึงอ่ะมันจะเป็นรูปหน้าคนอ่ะมาถ่ายมุมนี้บ้างนะคะนี่ คอนเน็กแล้วปึ๊บเดี๋ยวจะไปนั่งแถวนี้ มา เดี๋ยวเต้จะมาทำหน้าเหมือน ในนี้ ดูซิเขาจะเปลี่ยนกี่หน้า แต่ตอนนี้ร้อนก้นมากโอ้ยแดดที่นี่แบบร้อนมาก ไม่ทำแล้วร้อนร้อนก้น นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย สำหรับคนมาเที่ยวแบบไม่มีข้อมูลอย่างเต้ก็ไม่รู้ว่าเม็ดถั่วนี้มีความสำคัญยังไงนะคะก็ ถ่ายรูปแล้วกัน แต่มันก็สวยดีเหมือนกันนะถ้าถ่ายคลิปอุ้ยเขาเต้น TikTok TikTok แน่ๆอืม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 อยากจะเต้นได้แบบนี้เหมือนกันแหละ ว้าวมาก ชิคเวอร์ อยากไปแบบแจมเลยไปเดี๋ยวไปดูการถ่ายเองของเต้ในมุมนี้นะคะ ยังร้อน ทรมานมากเดี๋ยวจะมาถ่ายใกล้ๆถั่วเนาะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเต้อะ จะมาถ่าย รูปตัวเองตรงนี้แหละ โอ๊ยแต่ร้อนมาก ร้อนมากขอลงใต้ถั่วก่อน สวยนะเนี่ยมุมนี้ก็แปลกๆดีไปเดี๋ยวถ่ายรูปละ
You like to help this young lady today?
ให้เหรียญน้องสักหน่อยดีกว่าเขานั่งทำงาน อาจารย์
Thank you.
ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะเดี๋ยวเต้จะมาถ่ายรูปมุมนี้เต้เตรียมตั้งกล้องแล้ว ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เองเต้แบบเดินตามหาที่อยากจะถ่ายรูป เพราะอะไรรู้ไหมมันดูเหมือนแบบ เฮ้ย เราอยู่ในหนังฮอลลีวูดอะสวยมากอะเยาวราชชัดๆเลย ถ่ายมุมนี้ก็ไม่ซ้ำใครดีเนาะ เดี๋ยวรอให้คนผิวสีสองคนถ่ายเสร็จก่อนเนาะ One, two, three. So sweet.
Thank you.
<laughs> เขาน่าจะชอบรูปที่เราถ่ายนะ กรี๊ดใหญ่เลยอะทีนี้เราก็ถึงเวลาที่เราต้องมานั่งถ่ายเอง ของเราแล้ว เตรียมกลับที่พักแหละ ไม่ไหวอ่ะ เหนื่อยมาก